เป็นเจ้าผู้ทรงไถ่อับราฮัม ตรัสกับเชื้อสายของยาโคบดังนี้ ตั้งแต่นี้ไป ยาโคบจะไม่ต้องอับอายอีก ใบหน้าของเขาจะไม่ซีดลงอีกต่อไป เพราะมือเขาเห็นลูกหลานของตน ซึ่งเป็นผลงานจากมือของเรากลับมาอยู่กับเขาอีก เขาจะยอมรับว่านามของเราศักดิ์สิทธิ์ เขาทั้งหลายจะยอมรับว่าพระผู้ศักดิ์สิทธิ์ของยาโคบ ทรงความศักดิ์สิทธิ์ และจะยำเกรงพระเจ้าแห่งอิสราเอล จิตใจที่หลงผิดจะได้รับความเข้าใจ และผู้ที่เคยบ่นจะยอมรับคำสั่งสอน พระวาจาของพระเจ้า
องค์พระเจ้า เป็นความสว่าง และเป็นความรอด ของข้าพระเจ้า
องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นความสว่างและทรงช่วยข้าพเจ้าให้รอดพ้น ข้าพเจ้าจะกลัวผู้ใด องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นป้อมปราการปกป้องชีวิตของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะหวาดกลัวผู้ใดเล่า เชิญรับ
องค์พระเจ้า เป็นความสว่าง และเป็นความรอด ของข้าพระเจ้า
ข้าพเจ้าเพียง ขอเพียงสิ่งเดียวจากองค์พระผู้เป็นเจ้า สิ่งเดียวนี้ข้าพเจ้ากำลังแสวงหา คือการได้พำนักอยู่ในพระเคหะขององค์พระผู้เป็นเจ้า ทุกวันตลอดชีวิต เพื่อชื่นชมความงามขององค์พระผู้เป็นเจ้า และคอยเฝ้าอยู่ในพระวิหารของพระองค์ เชิญรับ
องค์พระเจ้า เป็นความสว่าง และเป็นความรอด ของข้าพระเจ้า
ข้าพเจ้าเชื่อแน่ว่าจะได้เห็นความดีขององค์พระผู้เป็นเจ้า ในแผ่นดินแห่งผู้เป็น จงมีความหวังในองค์พระผู้เป็นเจ้าเถิด จงเข้มแข็ง จงทำใจกล้า จงมีความหวังในองค์พระผู้เป็นเจ้าเถิด เชิญรับ
องค์พระเจ้า เป็นความสว่าง แและเป็นความรอด ของข้าพเจ้า
เชิญยืน
ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา
นี่แน่พระเจ้าของเราจะเสด็จมาด้วยพระอานุภาพ และจะทรงเปิดตาผู้รับใช้ของพระองค์ให้สว่างไสว
ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา
พระเจ้าสถิตกับท่าน บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนบุญมัทธิว เวลานั้น ขณะที่พระเยซูเจ้ากำลังเสด็จออกจากที่นั่น คนตาบอดสองคน ตามพระองค์ไป ร้องตะโกนว่า โอรสของกษัตริย์ดาวิดโปรดเมตตาเราเถิด เมื่อเสด็จมาถึงบ้าน คนตาบอดเข้ามาเฝ้าพระองค์ พระเยซูเจ้าจึงตรัสถามว่า ท่านเชื่อว่าเราทำเช่นนั้นได้หรือ เขาทั้งสองตอบว่า เชื่อพระเจ้าข้า พระองค์จึงทรงสัมผัสตาของเขา ตรัสว่า จงเป็นไปตามที่ท่านเชื่อเถิด แล้วตาของเขาทั้งสองคนก็เริ่มมองเห็น พระเยซูเจ้าทรงกำชับเขาอย่างเข้มงวดว่า ระวัง อย่าบอกให้ใครรู้เรื่องนี้ แต่เมื่อทั้งสองคนออกไป ก็ประกาศเรื่องของพระองค์ทั่วแคว้นนั้น พระวาจาของพระเจ้า พี่น้องที่รักเราอยู่ในช่วงเวลาที่เราก็รับรู้แล้วก็คือเตรียม รับเสด็จ ก็เป็นการย้ำอีกครั้งหนึ่งผ่านทางพระคัมภีร์พระวาจาพระเป็นเจ้าที่ได้เน้นย้ำถึงช่วงเวลาแห่งการไต่ตองแห่งการได้รับพระคุณพระกรุณาจากพระเจ้า เป็นช่วงเวลาของที่เราจะเตรียมคริสต์มาสก็คือเวลาแห่งสันติสุขของเทียนเล่มขาวนั้นที่คือองค์พระเยซูคริสต์เจ้าในค่ำคืนของคริสต์มาส 24 และแน่นอนว่าจึงไม่แปลกใจอะไรที่ในระหว่างช่วงนี้ พวกเราทั้งหลายจะฟังพระวาจาเกี่ยวกับพระภารกิจของพระองค์ในการช่วยให้รอดไม่ว่าจะเป็น การขับผีปีศาจไม่ว่าจะเป็นการช่วยคนเจ็บป่วยหรือการทวีขนมปังเลี้ยงคน 5,000 คนที่ถูกทอดทิ้งรวมถึงวันนี้เนาะที่เราได้ฟังถึงคนตาบอด2คนที่ได้ตามพระองค์ไปแล้วก็ได้ร้องตะโกนว่าโอรส ของกษัตริย์ดาวิดโปรดเมตตาเราเถิดและแน่นอนเราก็รับรู้ว่าทั้งสองคนตาบอดนี้ก็กลับ เป็นปกติก็คือสามารถมองเห็นได้และความเปี่ยมล้นของจิตวิญญาณของเขาที่ดีใจที่ได้รับการกอบกู้ก็ทำให้เขานั้นไม่สามารถที่จะทำตามที่พระเจ้าได้บอกไว้นะว่าระวังอย่าบอกให้ใครรู้เรื่องนี้แต่ว่าเขาก็ประกาศทั่วแคว้นนั้นไปเรียบร้อยแล้วก็เป็นไปตามนั้นแน่นอนเมื่อเราไตร่ตรองดีๆถึงชีวิตของเราก็เช่นเดียวกัน แม้ว่าเราจะตาสว่างดีมองเห็น แสงสีแล้วก็ผู้คนต่างๆมากมายแต่ว่าหลายครั้งทีเดียวที่เราก็ยอมรับว่ามนุษย์เรานั้นก็มีความพร่อง อยู่เป็นความจริงแห่งความสำนึกในชีวิตของเราเรายอมรับว่า เรานั้น มีความพร่องในความสมบูรณ์เป็นความปรารถนาที่ดีของเราอยู่แล้วที่เรานั้นปรารถนาจะบรรลุถึงความศักดิ์สิทธิ์ในแต่ละวันแต่เราก็ยอมรับว่าความพยายามของเรานั้น หลายครั้งก็พร่องไปต่างๆก็จึงเป็นการยอมรับเหมือนกับคนตาบอดสองคนนี้ว่าเราต้องร้องเรียกหาพระองค์ด้วยความเชื่อของเราจากหัวใจของเราเพราะว่าเมื่อเราไตร่ตรองแล้วในแต่ละวันแม้เราจะตั้งใจที่จะไม่ว่า ตั้งใจที่จะไม่ด่าตั้งใจที่จะไม่คิดไม่ดี ตั้งใจสารพัดไปหมดเลยแต่ว่าเราก็ยอมรับว่าเราอาจทำได้เพียงแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นใน 100% ในความตั้งใจของเราอาจทำได้เพียงแค่ 10-20% เท่านั้นมันก็น้อยเกินไปสำหรับเราเราก็คิดแบบนี้แล้วก็หดหู่แต่ว่าวันนี้พระองค์ได้บอกว่าโดยอาศัยความเชื่อ ทำให้คนตาบอดนี้ได้กลับมามองเห็นอันเรารอดพ้นได้ก็โดยการที่เรากลับไปมองที่องค์พระเยซูเจ้าเราจึงมีความเชื่อมั่นและมีความหวังในพระองค์อันนั้นขอให้พระวจนะในวันนี้ทำให้เราได้กลับไปเจริญชีวิตไตร่ตรองเราอย่างแท้จริงว่า อย่าย่อท้ออย่ายอมแพ้เป็นความเป็นจริงที่เราก็ยอมรับด้วยความสุภาพว่าแต่ละวันเราอาจจะมีความสุขมีความทุกข์เป็นเรื่องปกติทั่วไปของปุถุชนมนุษย์ของเราแต่ว่าทุกครั้งที่เรามองมาที่ไม้กางเขนเราก็ได้รับพลังที่จะสามารถ ฟันฝ่าอุปสรรคในความยากลำบากได้ทุกครั้งที่เรามองกางเขนเราก็มองไปสู่สิริรุ่งโรจน์ด้วยว่ามีการกลับคืนชีพนั่นหมายความว่า แม้ฝนจะตกไปแล้วเราจะตัวเปียกไปแล้วแต่แล้วเมื่อฝนหยุดตกเราก็ได้รับแสงจากดวงอาทิตย์เราก็จึง แห้งอีกครั้งหนึ่งดังนั้นเมื่อหลังจากฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆไปแล้วเราก็จะอยู่ในช่วงแห่งสิริรุ่งโรจน์เช่นเดียวกันก็คือการที่เรานั้นน้อมรับทุกอย่างตามพระประสงค์เราก็จึงได้รับกำลังใจจากพระองค์และแน่นอนมันก็หมายความว่าเมื่อเราตายไปแล้วเราก็ อยู่กับพระองค์อยู่ในสันติสุขกับพระองค์อย่างแท้จริง
โอ้พระองค์ไม่ประสงค์เครื่องบูชา ถ้าไม่ข้าจะถวายให้ท่านดอก เครื่องบูชาหม้อเผาไฟไม่รีรอ ท่านไม่พอพระทัยไม่ต้องการ เครื่องบูชาข้านี้หรือคือดวงใจ ดวงจิตมอบชีวิตพลีวางอย่างพระ พระองค์ไม่ปฏิเสธซึ่งดวงมาร ยอมรับการเชื่อฟังทั้งจำนง โปรดยานองวิญญาณของพระองค์ อันสูงส่งสุดสลายไปจากข้า โปรดประทานยินดีและปรีดา ทรงช่วยข้าให้
ให้รอและปลอด
และปลอดภัย โปรดทำให้ใจข้านี้มีความรักความเชื่อทุกๆเมื่อโปรดพระประทานให้ ข้าจะสอนคนบาปให้
คน บาป ให้กับใจ
ถึงอยู่ไกล
ถึงอยู่ไกลกับมาหา
แต่ เจ้า
เจ้าพระคุณ พี่น้องจงภาวนาขอให้พระบิดาผู้ทรงสัมภานุภาพทรงรับการถวายบูชาของข้าพเจ้าและของท่านทั้งหลายเถิด โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดพอพระทัยรับของถวายและคำวอนขอที่แสดงความถ่อมตนนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายไม่มีบุญกุศลใดๆจะนำมาถวายแด่พระองค์ได้ ขอพระกรุณาทดแทนให้ด้วยเถิดทั้งนี้ขอพึ่งบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย พระเจ้าสถิตกับท่าน จงสำรวมใจระลึกถึงพระเจ้า ให้เราขอบพระคุณพระเจ้าพร้อมกันเถิด ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์สถิตนิรันดรพระเจ้าผู้ทรงสัมภานุภาพเป็นการเหมาะสมถูกต้องแท้จริงและเป็นมิ่งมงคลที่จะขอบพระคุณพระองค์ตลอดกาลทุกสถานแห่งหน เพราะพระองค์ทรงบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รอดพ้น เดชะพระบารมีพระคริสต์เจ้าพระองค์ท่านนี้เมื่อเสด็จมาครั้งแรกบังเกิดเป็นมนุษย์ ทรงปฏิบัติภารกิจตามที่ทรงสัญญาไว้ให้สำเร็จลุล่วงไป เบิกทางให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รอดตลอดกาล เมื่อจะเสด็จมาอีกอย่างรุ่งโรจน์ข้าพเจ้าทั้งหลายจะได้รับพระหรรษทานตามที่ทรงสัญญาไว้ดังที่กำลังตั้งใจรอคอยอยู่นี้ ดังนั้นข้าพเจ้าทั้งหลายร่วมกันถวายพระเกียรติสดุดีพร้อมกับเทพนิกรและบรรดานักบุญเป็นนิจการว่าดังนี้
เชิญแสงส่องลงสดุดี องค์ผู้มีเจ้าฟ้าจอมโยธา เปล่งสำเนียงส่งเสียงทั่วลา โฮสานาแด่องค์พระเจ้า ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ ศักดิ์สิทธิ์แสนเกรียงไกร เยซู สูงสุด องค์พระคุณแห่งฟ้าและแผ่นดิน
ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระองค์ทรงเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริง และทรงเป็นบ่อกเกิดอันประเสริฐแห่งความศักดิ์สิทธิ์ทุกประการ พระทรงพระกรุณาทรงพระจิตจามาบันดาลให้ปังเหล้าองุ่นนี้ศักดิ์สิทธิ์เปลี่ยนเป็นพระกายและพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าสำหรับข้าพเจ้าทั้งหลาย ก่อนที่พระคริสต์เจ้าจะทรงมอบพระองค์เพื่อรับทรมานโดยสมัครพระทัย องค์ท่านทรงหยิบปังขอบพระคุณบิออกประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับปังนี้ไปกินให้ทั่วกัน นี่เป็นกายของเราที่จะมอบเพื่อท่าน ในทำนองเดียวกันเมื่อการเลี้ยงอาหารค่ำเสร็จแล้วพระองค์ท่านทรงหยิบถ้วยเหล้าองุ่นขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่ง ประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับถ้วยนี้ไปดื่มให้ทั่วกัน นี่เป็นถ้วยโลหิตของเรา โลหิตแห่งพันธสัญญาใหม่อันยืนยงโลหิตซึ่งจะหลั่งออกเพื่ออภัยบาปสำหรับท่านและมนุษย์ทั้งหลาย จงทำการนี้เพื่อระลึกถึงเราเถิด ให้เราประกาศพระธรรมล้ำลึกแห่งความเชื่อ คริสตเจ้าได้สิ้นพระชนม์พระคริสตเจ้าทรงกลับคืนพระชนมชีพพระคริสตเจ้าจะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังระลึกถึงการสิ้นพระชนม์และการกลับคืนพระชนมชีพของพระคริสตเจ้าขอน้อมถวายปังอันบันดาลชีวิตกับเชื้อโลหิตอันบันดาลความรอดนี้แด่พระองค์ขอขอบพระคุณที่ทรงเลือกสรรข้าพเจ้าทั้งหลายให้มารับใช้เฉพาะพระพักตร์พระองค์ ข้าพเจ้าทั้งหลายกราบวอนขอโปรดให้พระจิตเจ้าทรงรวบรวมทุกคน ที่รับพระกายและพระโลหิตของพระคริสต์เจ้าแล้วให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน โปรดทรงระลึกถึงพระศาสนาจักรที่แผ่ขยายไปทั่วโลกให้มีความรักสมบูรณ์เป็นหนึ่งเดียวกับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสพระสังฆราชตนวีระเดชและคณะสงฆ์ด้วยเถิดพระเจ้าข้า โปรดทรงระลึกถึงพี่น้องที่ได้หลับไปพร้อมกับหวังจะได้กลับคืนชีพตลอดจนบรรดาผู้ล่วงลับไปแล้วทุกคนโปรดนำบุคคลเหล่านี้เข้าชมพระบารมีด้วยเถิด ในที่สุด โปรดทรงพระกรุณาข้าพเจ้าทั้งหลายสมควรมีส่วนในชีวิตนิรันดร กับพระนางมารีพรหมจารีพระชนนีพระเจ้า และบุญโยเซฟพระสดาของพระนาง บรรดาคณะสาวกนบุญฟังซิสนบุญคาลานบุญทุกท่าน บุญญาราศีชาวไทยทุกองค์ผู้ปฏิบัติตามพระประสงค์ตลอดมา โปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเทิดพระเกียรติสดุดีพระองค์โดยพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้า พระบุตรของพระองค์ อาศัยพระคริสต์เจ้าพร้อมกับพระคริสต์เจ้าและในพระคริสต์เจ้าข้าแต่พระบิดาผู้ทรงสัมภานุภาพพระองค์ทรงพระสิริรุ่งโรจน์กับพระจิตเจ้าตลอดนิรันดร ให้เราภาวนาตามที่พระคริสต์เจ้าทรงสอน ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลาย พระองค์สถิตในสวรรค์ พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะ พระอาณาจักรจงมาถึงพระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์ โปรดประทานอาหารประจำวัน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้ โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้า เหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่นโปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การผจญ โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายให้พ้นภัยอันตรายทั้งสิ้น โปรดประทานสันติสุขทุกวันนี้ทรงพระกรุณาพ้นบาปและปลอดภัยจากความวุ่นวายใดๆตลอดไป ขณะที่หวังจะได้รับความสุขและรอรับเสด็จพระเยซูคริสต์เจ้าพระผู้กอบกู้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ตรัสกับอัครสาวกว่าเรามอบสันติสุขให้ท่านเราให้สันติสุขของเราแก่ท่านโปรดอย่าทรงถือโทษข้าพเจ้าแต่โปรดทอดพระเนตรเห็นความเชื่อในพระศาสนจักรของพระองค์และโปรดให้พระศาสนาจักรสงบราบรื่นมีสามัคคีธรรมตามพระประสงค์ของพระองค์ผู้ทรงจำเริญและครองราชย์ตลอดนิรันดร ขอให้สันติสุขของพระคริสต์เจ้าสถิตกับท่านทั้งหลายเสมอ ให้เรามอบสันติสุขของพระคริสต์เจ้าแก่กันและกัน นี่คือลูกแกะพระเจ้านี่คือผู้ทรงลบล้างบาปของโลกผู้ที่พระเจ้าทรงเรียกมาร่วมงานเลี้ยงของพระองค์ย่อมเป็นสุข พระเจ้าข้าข้าพเจ้าไม่สมควรจะรับเสด็จมาประทับอยู่กับข้าพเจ้า โปรดตรัสเพียงพระวาจาเดียวและจิตใจข้าพเจ้าก็จะบริสุทธิ์
นุนเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์ ความมืดมัวกันโลกา แต่นุนเชื่อพระองค์ ด้วยพระวาจาที่แท้ นุนเชื่อยืนยงจริงใจ นุนเชื่อพระองค์จงใจ นุนเชื่อในพระองค์ ลูกวางใจในพระคุณ เพิ่มพูนไว้ใจ โปรดทรงเมตตาการุณ ให้ลูกอุ่นหัวใจ ความทุกข์ยกมีกังวลโปรดดลให้ของลูกตรง ลูกวางใจในพระคุณ ลูกเพิ่มพูนไว้ใจ
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้า ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รับอาหารบำรุงเลี้ยงจิตใจแล้ว ขอกราบวอนพระองค์ ให้การมีส่วนร่วมรับศีลมหาสนิทนี้สอนข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้มีความเฉลียวฉลาดรู้จักคุณค่าของสิ่งต่างๆในโลกนี้ และรู้จักปักใจ แน่วแน่กับสมบัติในสวรรค์ด้วยเถิดท่านนี้ขอพึ่งบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย พระเจ้าสถิตกับท่าน ขอพระเจ้าผู้ทรงสัมภานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด พิธีบูชาขอบพระคุณจบแล้วจงไปปฏิบัติตามพระวาจาของพระเจ้าเถิด
เราเดินไปพร้อมกับพระเยซูผู้ทรงรักเราพระองค์ทรงจูงเราไป ฝ่าแดนแสนลำบากยากไรพระองค์นำเราไปเราไม่เคยหวั่น สุดเสียงพระองค์ทรงดังกังวานเราคงช่วยโลกพ้นผ่าน จงร้องความกังวานโลกาว่าพระองค์ทรงสัญญา เราเดินไปพร้อมกับพระเยซูผู้ทรงรักเราพระองค์ทรงจูงเราไป ฝ่าแดนแสนลำบากยากไรพระองค์นำเราไปเราไม่เคยหวั่น กิจการทั้งหลายพระองค์ทรงบอกรองรับได้ให้รางวัล โลกนี้ร้อยครั้งทั้งยังบันดาลประทานความสุขนิรันดร์ เราเดินไปพร้อมกับพระเยซูผู้ทรงรักเราพระองค์ทรงจูงเราไป ฝ่าแดนแสนลำบากยากไรพระองค์นำเราไป เราไม่เคยหวั่น บทภาวนาวิงวอนขอบุญราศีทั้ง8แห่งองค์แห่งประเทศไทย ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ทรงเรียกบุญญาราศีทั้ง8องค์แห่งประเทศไทย ให้มารับใช้พระองค์ในฐานะพระสงฆ์นักบวชครูคำสอนฆราวาสและเยาวชนในพันธกิจไถ่กู้โลกให้รอดพ้นของพระเยซูคริสต์เจ้า บุญญาราศีทั้ง8ท่านนี้ได้ตอบสนองการเรียกของพระองค์อย่างซื่อสัตย์อุทิศตนเพื่อความรอดของเพื่อนมนุษย์อย่างเข้มแข็ง และได้ยืนยันความเชื่อของตน โดยยอมพลีแม้กระทั่งชีวิตขอให้แบบฉบับของท่านบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเจริญชีวิตคู่ควรกับนามคริสตชนประกาศยืนยันความเชื่อของตนในชีวิตประจำวัน และขอให้บุญญาราศีทั้ง8องค์แห่งประเทศไทย ได้รับการประกาศเป็นนักบุญในเร็ววัน เพื่อทำให้ความเชื่อของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีความเข้มแข็งมั่นคงยิ่งขึ้น เป็นการเทิดเกียรติพระนามของพระองค์ และขอพระองค์ประทาน จะได้รับผ่านบุญญาราศีด้วยเถิด อาเมน บุญญาราศีทั้ง8องค์แห่งประเทศไทย นักบุญฟังซิดและนักบุญคาราม ราชินีแห่งสันติภาพ เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต อาเมน